ส่งลิงก์มาให้เราดูอ่ะและให้เรากดน่ะล่าสุดนี่มารูปแบบใหม่นะคุณผู้ชมทักหาเรื่อง
อา
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูภาพเลยเอาภาพขึ้นมานะฮะเป็นลักษณะของแชทนะครับตำรวจสอบสวนกลางเขาบอกว่าทักมาหาเรื่องเหยื่อ คุณผู้ชมดูนะเขาทักมาบอกว่าเป็นอะไรของมึง
เออ
ทำกับนี้แบบนี้กับกูได้ยังไง
อืม
ฝั่งเหยื่อ
อันนี้คือทักทายมาแบบนี้
ทักทายมาทักทายมาฝั่งซ้ายแล้วเหยื่อก็ตอบกลับไปนี่ใครอ่ะผมไม่ทำอะไรให้คุณ
เออ
อืม
ฝั่งมิจฉาชีพบอกว่ามึงดูเอาเนี่ยมึงทำอะไรกับกูไว้เนี่ย
เอ้า
อืม
โพสต์ประจานกูทำไมแล้วก็ส่งลิงก์มาให้
อ๋อ
ลักษณะเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปทำอะไรไว้อะ
เราต้องกดลิงก์ดูแล้วล่ะ
แล้วเราก็จะรีบกดโดยที่ไม่รู้ตัวกดปุ๊บคุณผู้ชมครับเงินไหลออกจากบัญชีไปเลยนะ
เอ้า แม่มุกมันเยอะนะ
เนี่ย นี่มุกมันเยอะนะคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบอ่านแล้วกระวนกระวายใจไม่สบายใจเอ๊ะฉันจะไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
ค่ะ
ทักมาแบบนี้ลักษณะคือทักหาเรื่องตำรวจสอบสวนกลางก็เลยเอาแชทนี้มาเตือนภัยเลยนะครับใครพบใครเจอรูปแบบล่าสุดนี้อย่าได้ไปสนใจ
ครับ เออ
อย่าได้ไปกดลิงก์ถ้ากดปุ๊บเงินไหลออกปั๊บเลยนะฮะ
อ่า
เอ
นี่ลิงก์ต่างๆคุณผู้ชมเราย้ำเตือนอยู่เสมอนะ
อ
ไม่กด
ลิงก์นี่ก็คืออันตรายที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.